สวัสดีครับเพื่อนๆ ค่ำไหนนอนนี่ จะพาทุกคนไปเที่ยว สวนตาแข๋วณเชียงคาน ผมรู้ว่าหลายๆคน ถ้ามาเชียงคานต้องนึกถึงถนนคนเดินแน่นอน แต่ก่อนจะไปถึงจุดหมาย เดี๋ยวผมจะพาแวะกินก๋วยเตี๋ยวห้อยขา ถนนริมโขงบ้านม่วงสังคมจังหวัดหนองคาย ถึงแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวหย่อนขาในตำนานของ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดหนองคาย ขึ้นชื่อมาก ถึงแล้ว โอเค โอ้พอดีเปิดพอดีเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวที่นี่มีผักให้ฟรีด้วย โอ้โห ถั่วฝักยาวมีไหม <laughs> ไม่มีไม่เป็นไร แต่มีผักกินแบบนี้สุดยอด อันนี้พิเศษใช่ไหมโอเค โอ้หอมมากเลย กลิ่นเนื้อตุ๋นเตะจมูก อิ่มแล้วไป จุดหมายก็คือไอ้ สวนตะแข้วเชียงคานจังหวัดเลย ตอนนี้ ก็ถึงทางเลี้ยวเข้าสวนตะแค่วแล้ว แต่ถ้าเราตรงไปก็จะเป็น ถนนคนเดินเชียงคาน ไปประมาณ 15 กิโล ช่วงนี้ทางเข้าก็จะเป็นลูกรัง adventure กันนิดนึงนะครับ ขับเข้าไปประมาณ 200 เมตร ก็จะถึงเนิน ขับรถขึ้นเนินกันนิดนึง ก็จะถึงจุดหมายปลายทางสวนตะแค่ว ถึงจุดหมายแล้วนะครับ เสน่ห์ที่นี่ก็คือต้นหญ้าจะเป็นสีเขียวทั้งปี เจอแล้วนะครับ เนินลานกลางเต็นท์ของพวกเรา ซึ่งเนินตรงนี้จะมองเห็นฝั่งลาว เป็นภูเขาที่ลูกใหญ่ยาวเหยียด บอกเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าวิวสวยมากๆ พวกเราค่ำไหนนอนนี่จะนอนตรงลานหญ้าตรงนี้นะครับ มองเห็นวิวภูเขาสวยงามมาก และมองเห็นริมโขงชัดเจน เพื่อนๆมองเห็นโค้งน้ำที่ไกลสุดสายตานั่นไหม นั่นแหละคือถนนคนเดินเชียงคานที่ล่ำลือ ตอนนี้ตะวันใกล้จะตกดินละ แสงสีทองผ่านเนินทิวเขา ส่องผ่านกระทบสายตา สวยงามมากครับ ในช่วงเวลานี้เราจะซึมซับเอาความงามอย่างเต็มที่ และสูดอากาศที่บริสุทธิ์ ทอดสายตาไปให้ไกลแสนไกล นี่แหละที่เขาเรียกว่า พระเจ้าได้สร้างไว้ให้ อากาศเริ่มจะเย็นละ คืนนี้ก็คงจะหนาวนะ คิดว่า
แม่มาถ่ายเร็วๆแม่
เดินเที่ยวรอบๆเนิน เหนื่อย หิวแล้วครับ
ง่ายๆ กินแบบนี้
อิ่มและคงจะอาบน้ำนอน ราตรีสวัสดิ์ครับ โอ้ สวัสดีตอนเช้า อากาศหนาว 6:40 เดี๋ยวคงจะอาบน้ำเสร็จแล้วก็คงจะไปหาอะไรกิน เป็นเช้าที่หนาว อากาศดี มีหมอกนิดๆหน่อยๆ โอเค บอกได้เลยว่าวิวสวยมาก สูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มปอด ตักตวงบรรยากาศให้เต็มที่ แล้วเข้าสู่โหมดการเดินทางต่อไป ทำภารกิจเสร็จทุกอย่าง ได้เวลาเดินทางกลับแล้ว วิวสองข้างทางก็ยังคงสวยงามเหมือนเดิม ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี สังเกตแม่น้ำโขงจะแห้งเหือด อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ มองดูแล้ว น่าจะเดินข้ามฝั่งไปประเทศลาวได้เลย ขับรถมาไกล เมื่อยทั้งตูดทั้งหลัง คงจะแวะกินกาแฟให้ชื่นใจ ได้ยินข่าวว่ามีร้านกาแฟเปิดใหม่ ลองเข้าไปชิมดูครับ วิวสองข้างทางก็ยังสวยงามเหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามค่ำไหนนอนนี่ แล้วคอยติดตามว่าคลิปหน้าค่ำไหนนอนนี่ จะไปรีวิวที่ไหน และจะเก็บภาพสวยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ